สำหรับตัวจิ๋วเองนะคะ ก็จิ๋วเนี่ยเป็นคนดูแลผิวตัวเองอยู่แล้ว ก็ทาครีมทุกวันนะคะ แล้วก็ล้างหน้าให้สะอาดตลอด แต่ว่าก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยเพื่อวันสำคัญของเราเนี่ยเราก็อยากได้อะไรที่แบบมันมากขึ้น อยากให้ผิวเนี่ยมันดูแบบพร้อมมากที่สุดนะคะสำหรับการแต่งหน้าในวันงาน ก็เลยรู้สึกว่าจะต้องทำคอร์สเจ้าสาวแล้วแหละ ก็เลยเลือกมาที่ Grand Esta Clinic นะคะ ก็เป็นที่เดิมที่ทำอยู่แล้ว 7-8 ปีก็อยู่ที่นี่นะคะ ไม่ได้ไปไหนเลย คราวนี้เนี่ยก็เลยปรึกษาแล้วก็ทำเป็นคอร์สไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Oxygen Facial Therapy นะคะ แล้วก็มีตัว PRP มี Advanced Deep Nano นะคะ แล้วก็ Deep DNA นะคะ ที่เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลย จูก็รู้สึกลองแล้วแบบดีอะต้องกลับมาซ้ำนะคะ หลังแต่งงานคือต้องมาซ้ำแน่ๆ แล้วก็ที่ชอบที่สุดเนี่ยแบบ รู้สึกว่าสามารถมาทำได้ทุกอาทิตย์เลยนะคะ แล้วก็เป็นตัวที่จูแบบชอบมาก ชอบมากที่สุดนะคะ ก็จะเป็นตัว Advanced Deep Nano เนี่ยแหละค่ะ ที่รู้สึกว่าเฮ้ยอยากแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยได้มาทำ ใครที่แบบทาครีมหรือว่าดูแลผิวตัวเองอยู่แล้วเนี่ยมาลองตัวนี้นะคะ เพราะจูรู้สึกว่าเห็นผลมากๆเลยค่ะ ก็ครั้งนี้นะคะก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็รู้สึกว่าผิวเนี่ยมีความพร้อมแล้วนะคะสำหรับวันงานแต่งของเราที่จะมาถึงอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ แต่ว่าก็ไม่กลัวเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยเราเตรียมผิวให้พร้อมแล้วดีแล้วนะคะ ก็มีความมั่นใจมากขึ้นค่ะ